Has been slain. Initiate retreat. Triple kill.
หมดตี้จบกลางเลยแล้วกัน ได้หลอดไปแต่มึงไม่ชนะนะอ้าวไปปล่อยบทอย่างนี้ จบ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  Come back come back
Victory!
Come back come back มาแล้วจ้าจะขึ้นตำนานแล้วจ้า นรกเหมือนกันแค่เปลี่ยนสี